มาหัดอ่านออกเสียงภาษาไทยให้ถูกต้องไปกับพี่บัวกันนะคะ สำหรับคลิปนี้เราจะมาฝึกสะกดคำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วย คอควาย ค่ะ คอ อู คู คอ รอ อู ครู คอ รอ โอ บอ ครบ คอ วอ อา มอ ความ คอ อัว บอ ควบ คอ ลอ อา นอ คลาน คอ รอ อา นอ คราน ไม้โท คร้าน คอ โอ ตอ รอ โคตร คอ รอ ไอ ใคร คอ โอ นอ โคน ไม้เอก โค่น คอ โอ งอ คง คอ โอ งอ โคง ไม้โท โค้ง หากน้องๆถูกใจเนื้อหาในคลิปนี้ของพี่บัวนะคะ สามารถกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ หรือคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่บัวได้ค่ะ